ต่อไปจะเป็น วัฒศาสตร์ ชุ่ม ขุนทศเรียงไกร ปัตตาปะโท สีหน้า นครราชสีมาโปรคิกยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัว ผู้ทำประตูให้กับทีมขอนแก่นยูไนเต็ด
ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบหก อีกมีโดนอีก โดนอีก
ให้กับทีมสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดศิล หมดเวลาการแข่งขัน ทีมนครราชสีมาโปรคิกยูไนเต็ด แพ้กับทีมสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด